สวัสดีค่ะ เพื่อนๆผู้ติดตามช่องของอาจารย์ทุกๆท่านนะคะ วันนี้นะคะอาจารย์ได้ไพ่มาใหม่นะคะ ชื่อว่า Retina Waite Smith Tarot นะคะ วันนี้นะคะเรามาชมหน้าไพ่กันพร้อมๆนะคะว่าไพ่นะคะมีความสวยงามมากแค่ไหนนะคะ อาจารย์ยังไม่ได้แกะซีลนะคะ วันนี้นะคะจะมาแกะดูพร้อมๆกับเพื่อนๆทุกๆท่านนะคะ พอมาถึงปุ๊บอาจารย์ก็ แกะให้เพื่อนๆดูเลยค่ะ กล่องนะคะ มีความหนานะคะ แล้วก็สวยงามนะคะ ด้านหลังกล่องนะคะ ข้างในกล่อง ฝาของกล่องนะคะ ก็จะมีใบ Certificate นะคะ แล้วก็ ตัวเลขนะคะ ของกล่องนะคะ แล้วก็ รูปภาพตามภาพเลยนะคะ ก็ ชุดนี้นะคะก็เป็น Retina White Smith Tarot นะคะ Waite Smith Tarot นะคะ ก็มีรูปของคุณพาเมล่า โคเมนสมิธด้วยนะคะ ใบแรกนะคะก็เป็น The Fool นะคะ ไพ่ The Fool สวยงามมากค่ะ สีคมชัดนะคะ The Magician High Priestess สวยค่ะ แล้วก็เนื้อของไพ่ก็ รู้สึกว่ามีความหนานะคะ แล้วก็ขอบของไพ่นะคะ ก็เป็นขอบสีทองนะคะ สวยงามค่ะ ตรงความต้องการของอาจารย์เลยนะคะ สำหรับนี้ The Emperor The Hermit The Lover The Chariot Strength นะคะ สวยงามทุกใบเลยค่ะ Wheel of Fortune แล้วก็มีความลื่นนะคะ มีความลื่นของไพ่นะคะ Justice ไพ่ The Death นี่ก็มีความขลัง มากนะคะ Temperance Devil The Tower The Star The Moon The Moon ก็สวยนะคะ The Sun คือถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ สนใจนะคะ ไพ่ที่สีสันสดใสนะคะ ขอบสีทองนะคะ แล้วก็ ต้องการนะคะ ไพ่ที่มีความหนานะคะ พอสมควรนะคะ ก็เลือกเลยค่ะ สำหรับนี้นะคะ สำหรับ เรติน่า เวสสมิธทารอตนะคะ Four of Wands Five of Wands อาจารย์จะเปิด ทุกๆใบนะคะ Ten of Wands Page of Wands Knight of Wands Queen of Wands King of Wands Ace of Wands Two of Cups Three of Cups Four of Cups Five of Cups Six of Cups Seven of Cups Eight of Cups Nine of Cups Ten of Cups Page of Cups Knight of Cups Queen of Cups สีสันสดสวยทุกใบเลยค่ะ Two of Swords ให้อารมณ์นะคะ ไพ่จะให้อารมณ์ ตรงตาม Rider Waite นะคะ ที่เราต้องการนะคะ Five of Swords Six of Swords Seven of Swords Eight of Swords Nine of Swords Ten of Swords Page of Swords สวยงามค่ะ สวยงามทุกใบ Eight of Pentacles Three of Pentacles สีสันนะคะ ชัดเจนค่ะ สวยงามมากค่ะไพ่ใบนี้ มีแสงและเงาด้วยนะคะ นี่ Page of Pentacles King of Pentacles นี่คือด้านหลังของไพ่นะคะ ด้านหลังของไพ่ก็จะเป็นรูปแบบอย่างนี้นะคะ นี่คือหน้าไพ่ ค่ะหากเพื่อนๆนะคะชอบในไพ่สำหรับนี้นะคะ สามารถซื้อหากันได้นะคะ วันนี้อาจารย์ก็จะมารีวิวเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะที่ติดตาม